เราทุกท่านก็มีความเป็นห่วงใยในชีวิตสินให้กับพี่น้องประชาชน เพื่อลดความหวาดระแวงภัยให้กับพี่น้องประชาชน และสร้างความปลอดภัยสร้างความสุขให้สังคม
สำนักงานตำรวจแห่งชาติแถลงผลปฏิบัติการระดมกวาดล้างอาชญากรรมภายใต้แผนยุทธการพิชิตคนพาลอภิบาลคนดี ระหว่างวันที่ 15-24 สิงหาคม 2568 รวม 10 วัน จับกุมผู้กระทำผิดเกี่ยวกับอาวุธปืนและวัตถุระเบิด 6,338 คดี ผู้ต้องหา 5,261 คน ยึดของกลางอาวุธปืน 6,218 กระบอก กระสุนกว่า 36,000 นัด และวัตถุระเบิด 6,359 ลูก รวมทั้งจากช่องทางออนไลน์อีก 293 กระบอก ขณะเดียวกันตำรวจยังจับกุมผู้ต้องหาตามหมายจับเก่าและใหม่กว่า 14,600 คน จากหมายจับ 20,030 หมาย เพื่อสร้างความปลอดภัยและลดความระแวงในสังคม โดยประชาชนสามารถแจ้งเบาะแสอาชญากรรมได้ที่สายด่วน 191 หรือ 1599 ตลอด 24 ชั่วโมง
สนับสนุนข่าวโดย DBMP Double Max Plus
สนใจสั่งซื้อโทร 088-309-6600 Line @DBM6600
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสาหร่ายแดง B Herb
สนใจสั่งซื้อโทรมาได้ที่เบอร์ 061-587-8999 หรือ Line @bherb99